Say.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการบวกอย่างเซียนครับ ตอนนี้เป็นเทปแรกครับ มาโชว์ของหนักๆกันหน่อยเลยครับ เทปแรกวันนี้ เป็นฮักปี สองพันสิบสาม ครับ ตอนนี้บวกสองแล้วจะตีขึ้นบวกสามครับ เอาละครับ รายการเราครับ บวกอย่างเซียนครับ เป็น อี พี แรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ก็ได้ครับ เนื่องจากเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะครับ ช่วยกัน Subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับ เอาละครับ ฮักบวกสองกับบวกหนึ่ง การบวกสองบวกหนึ่งนี้แม่งไม่มีโอกาสสำเร็จแต่ว่า ใจเราอ่ะมันอยากใหญ่อ่ะ อยาก อยากเป็นอยากโชว์เซียนอ่ะ แบบติดทีแม่งหล่อ โชว์เซียนอ่ะ เออ โชว์เซียนอะ โชว์เซียน ใช่ เอาละครับ สองบวกหนึ่งครับ สูตรเราไม่มีนะครับ แล้ว กดครับ ติด บวกสาม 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 เย้ ติดเว้ย